วันนี้นะครับก็มีพัสดุมาประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบชิ้นนะฮะ อันนี้ก็เป็นพี่ วิเชษฐ์ ส่งมาจาก ร้อยเอ็ดนะฮะ ส่งไปรษณีย์จะกล่องจะค่อนข้าง เรียบร้อยนะฮะ ไปรษณีย์นะฮะ นี่ ก็จะเรียบร้อยนะฮะ หมายถึงว่าตัวกล่องจะไม่ค่อย ไม่ค่อยบี้ อย่างนี้ไม่ได้ส่งไปรษณีย์ก็จะบี้ ก็ถ้าถามผมนะ อันนี้โดยส่วนตัวนะครับ ไม่ได้ไปเป็นสปอนเซอร์ใครนะ แต่โดยส่วนตัวแล้วถ้าเป็นไปได้ ส่งไปรษณีย์จะโอเคกว่า กล่องนี้ค่อนข้างหนัก น่าจะเป็นพระเนื้อชินมาด้วยนะฮะ ก็ อันนี้ก็เป็นงานประจำวันของผมนะครับ ก็บางครั้งก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี ด้วยที่เรียกว่า ส่งงานช้า บางคนส่งมาอาจารย์เป็นไงบ้าง เอ่อ ของผมผ่านบ้างไหม เอ่อ มันเป็นยังไงบอก เอ่อ ผมก็ ผมก็ไม่มีเวลา จะเคลียร์ให้ ให้เสร็จทันทุกคนนะฮะ ก็ต้องทยอยแบ่งปันกันไป เพราะผมดูพระช้าครับ ผมดูเอา เอามั่นใจไม่ได้ดูเอาเท่ฮะ บางองค์ บางองค์มันสวยอะ ส่องไปก็ บางองค์ส่อง ส่องไปได้ความรู้ด้วยก็ส่องเป็นชั่วโมงก็มีนะฮะ ส่องเป็นชั่วโมงก็มี อ่า เนี่ยครับ โอ้โห ใส่กล่องข้าวมาเลยเนี่ย อ๋อ แบ่งเป็น เนี่ยครับ มีทั้งเนื้อชินเพียบเลยไม่ใช่น้อย แล้วก็ เอ่อ พระสมเด็จด้วยนะฮะ โอ้โห นี่หนักมากเลย ค่าส่งเท่าไหร่เนี่ย อืม มีนี่ครับ กุวัดหนัง เอ่อ สนิมแดงนะฮะ อ่า เดี๋ยวมาดูกัน ผมมี reference ต้นแบบหมดทุกอย่างนะฮะ อ่า พวกตะกั่วนม อ่า อะไรก็แล้วแต่พะล่วง แล้วก็จะใช้สีทำหรือเป็นสนิมจริงเนี่ย เอ่อ ไม่ต้องห่วงเลย ตอนนี้มีข้อพิสูจน์หมดแล้วนะฮะ เพราะยังไงพิสูจน์เบื้องต้นก็รู้แล้วว่า ว่าดู ดูยังไงว่าสนิมแดงเก๊สนิมแดงทำจากสีอะไรเงี้ยดูรู้หมดแล้วครับ มีวิธีพิสูจน์ เดี๋ยวก็จะมา ทำคลิปอธิบายให้ คนที่รักในสนิมแดงเนี่ยได้ตาสว่าง แล้วก็จะไม่ตกเป็นเหยื่ออีกต่อไปนะฮะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าตรวจเซมเนี่ยไม่รอดนะฮะ <laughs> อย่างที่บอกนะฮะ เหมือน เหมือนพระสมเด็จถ้าคุณเอาสีทามาเนี่ย มันจะเกิดเม็ดสี เพราะฉะนั้นในเนื้อชินยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ ถ้าคุณใช้สีทามานะ ไม่ได้ใช้สนิมแดงจริงนะ ตรวจง่ายมากครับ อ่า ทำไมต้องสนิมแดง สนิมแดงเป็นตัวบอกอายุพระนะฮะว่ามีอายุหลายร้อยปีนะฮะแล้วไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นในเวลา ก่อนร้อยปีได้เพราะฉะนั้น สนิมแดงเนี่ยเป็นอะไรที่ สำหรับผมนะน่าเล่นที่สุดถ้าถ้าดูเป็นนะถ้าดูเป็นพิสูจน์เป็นเนี่ยน่าเล่นที่สุดเพราะว่ามันจบแค่คำว่าสนิมเนี่ยคือจบหมดแล้ว นะฮะ แล้วก็เป็นพระกรุที่มีอายุค่อนข้างหลายร้อยปีหรือบางบางองค์ก็เป็นพันปีอย่างพระร่วงอะไรเงี้ยครับ อ่าอันนี้ก็เป็นพระร่วงนะฮะแต่องค์เล็กเราก็ต้องมาดูว่ากุไหนนะฮะ อ่า แล้วก็อ่าอย่างนี้ก็สนิมแดงนะฮะมเหสวนเนี่ยฮะ นะฮะ สนิมแดงส่วน ที่เป็นเนื้อชินนะฮะผมก็จะบอกเพื่อนๆเอาให้ให้เป็นวิทยาทานไว้นะฮะเนื้อชินก็คือเนื้อที่ไม่มีสนิมแดงเขาจะเรียกเนื้อชินเนื้อชินชินเงินอะไรเงี้ยนะฮะบอกให้เป็นความรู้เลยนะครับอ่าซึ่ง เนื้อชิน เงิน ในโลหะไม่มีเงินนะ ในโลหะไม่มีเงินหมายถึงว่าตรวจ อ่าโดยการแยกธาตุแล้วนะฮะ ชินเงินไม่มีแร่เงินอยู่ข้างในชินเงินเกิดจากตะกั่วผสมกับดีบุก จะให้สีเหมือน เหมือนเงินคือมีความ เงาแล้วก็ออกขาวๆเหมือนเงิน แต่นี้ด้วยความที่เราเราเห็นกันแบบนี้ตั้งแต่โบราณใช่ไหมเราก็เห็นว่าสีเหมือนเงินเราก็เรียกว่าชินเงินแต่ในกระบวนการของวิทยาศาสตร์เมื่อตรวจออกมาแล้ว ชินเงินไม่มีเนื้อเงินอยู่ข้างในนะอ่าเป็นแร่ ดีบุกกับตะกั่วผสมกันบางอันก็อาจจะปนทองแดงนิดๆอ่าเป็นแร่เจืออ่า เพราะฉะนั้น ส่วนความรู้ตรงนี้มันไม่ใช่ ไม่ใช่แค่ผมหรอกสายห้างสายไหนเนี่ยที่เขาเป็น อ่าเรียกว่าเป็นเซียนจริงๆอ่ะที่เขามีความรู้เรื่องเรื่องพวกอ่าพระเนื้อชินเนี่ยเขาก็รู้นะว่าชินเงินไม่มีเงินนะสายห้างเขาก็รู้นะไม่ใช่แค่สายวิทยาศาสตร์สายอนุรักษ์นะเออเพราะฉะนั้นนี่เป็นความรู้ที่ อ่าบางคนบอกเอ้ยผมรู้อยู่แล้วแต่อีกหลายคนมากไม่รู้ แล้วผมมายืนยันเลยด้วยการไปตรวจเซมมาแล้วว่า ชินเงินไม่มีเงิน ชินเงินคือ ดีบุกกับตะกั่ว นะเดี๋ยวไว้ผมจะทำ ให้ดูนะนี่หูยานก็มีนะฮะชินเงินหรือเปล่าก่อนที่คุณจะรู้ว่าชินเงินหรือเปล่า คุณเอาไปขีดกับกระดาษเลยถ้าขีดแล้วติดเนี่ยมันมันก็คือตะกั่วตะกั่วจ๋า แล้วถ้าเป็นตะกั่วตะกั่วจ๋าแล้วไม่มีสนิมแดงเก๊เลยผมบอกเก๊เลยเพราะว่าตะกั่ว หลายร้อยปีถ้าไม่เกิดสนิมแดงแสดงว่าไม่ใช่หลายร้อยปีหรอกเพิ่งจะทำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้อธิบายให้ให้ให้ง่ายๆชัดๆอย่างเช่นท่ากระดานเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยท่ากระดานผมเนี่ย แบบชัดเจนมากเพราะว่าเรามีต้นแบบก็คือพระท่ากระดานเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าทำจากตะกั่วนมนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ยากเลยผมเอาตะกั่วนมนะฮะตะกั่วนมสนิมแดงของจริงจาก กาญจนบุรีผมอยู่กาญจนบุรีนะเรื่องนี้ผมไม่ปล่อยผ่านนะผมยอมไม่ได้นะผมเป็นคนกาญจนบุรีนะผูกพันกับพระสนิมท่ากระดานสนิมแดงมาตั้งแต่เล็กๆนะเพราะฉะนั้น คุณไม่ต้องห่วงเนี่ย ตะกั่วนมจริงๆในถ้ำลั่นทมเนี่ยมีสนิมแดงแล้วเอามาเทียบได้แล้วที่เป็นหลักวิทยาศาสตร์ก็คือ เมื่อ ตอนที่เขาค้นพบเขาค้นพบตะกั่วนมกับพระกระดานอยู่คู่กันเมื่อ พระท่ากระดาน ทำมาจากตะกั่วนมนะก็คือเอาตะกั่วนมเนี่ยหลอมออกมาเป็นพระท่ากระดาน อยู่ในยุคเดียวกัน นะฮะ ง่ายๆเลยผมเอาตะกั่วนม ลงเครื่องเซมตรวจวิเคราะห์ธาตุ อี ดี เอ็กซ์ รู้ค่าทุกอย่างที่อยู่ในตะกั่วนมนะเป็นตารางออกมาเลย เมื่อเอาพระท่ากระดานตรวจก็ต้องค่าเดียวกับตะกั่วนม เนี่ย ชัดเลยใครอยากได้พระท่ากระดานสายเหนียวแท้ๆจริงๆตรวจไม่ยากเลยครับเพราะ reference มีนะฮะ อ่า แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไว้รอชมคลิปกันว่า อ่า สวยขนาดไหนอันนี้ครับก็เป็นงานประจำวันของผมนะครับที่จะต้องตรวจ ให้กับ ลูกค้าที่ส่งทาง ไปรษณีย์มาใครสนใจก็ ทัก ทักทักไลน์หรือว่าโทรมาคุยกันนะฮะแล้วก็ส่งมาเช็คได้ผมจะค่อนข้างเช็คเข้มหน่อยนะไม่ไม่ปล่อยผ่านง่ายๆนะ นี่พระร่วง ก็มีหลายแบบพระร่วงก็มีหลายกุนะกาญจนบุรีก็มีอ่าอ่าอย่างปราสาทเมืองสิงห์อะไรเงี้ยก็มีพระร่วงนะมีกุพระร่วงอยู่อย่างใกล้ๆก็สุพรรณบุรีพระศรีรัตนมหาธาตุก็มีพระร่วง อ่าเพราะฉะนั้นพระร่วงแต่ละที่ก็อาจจะมีลักษณะที่แตกต่างออกไปนะฮะ แต่ความเก่าต้องมีพอๆกันอ่ะ ก็อันนี้ก็เป็นการส่งมาเพื่อให้ดูแล้วก็ของของเก๊ก็เยอะมากเลยนะไม่ต้องห่วงนะผมนี่ของเก๊เป็นถุงเลยนะฮะพวกเนื้อชินต่างๆของเก๊นะ ซื้อมาเป็นถุงๆเลยไม่ใช่น้อยๆเลยเนี่ยของเก๊ทั้งนั้นเลยซื้อมาแบบชั่งกิโลมาเพื่ออะไรอ่ะเพื่อมาทำคลิปให้ทุกคนดูเนี่ยเนี่ย จะท่ากระดานหูยานอ่าพระล่วง นั่นแหละเป็นถุงๆเลยคือของเก๊ก็ต้องซื้อมาเพื่อเอามาทำให้ทุกคนดูเปรียบเทียบระหว่าง เก๊เกรด A เก๊เกรด B มีนะครับของก๊อปเนี่ยมีหลายเกรดบางบางคนไปเจอเกรด A เนี่ย ไปไม่เป็นเลยไปไม่เป็นเลยดูใช้กล้องพันเอ็กดูยังดูยากเลยเพราะถ้าคุณไม่รู้หลักเนี่ยคุณก็จะดูว่ามันเหมือนกันแต่พอคุณจับจุดได้นะคุณจะรู้ว่าอ๋อ อ๋อ เออแต่ว่าตอนนี้ผมมีเทคนิคการดูสนิมแดง โดยการพิสูจน์แบบง่ายๆนะฮะ โดยการพิสูจน์แบบง่ายๆมามาให้ความรู้กับทุกคน เดี๋ยวรอชมคลิปเรื่องพระชินสนิมแดงกันนะฮะพวกพระชินพวกพระสนิมแดงกันว่าจะ ว้าวขนาดไหนนะฮะ วันนี้ก็เป็น คลิปมาทักทายเพื่อนๆนะฮะเดี๋ยว ไปดูคลิปเต็มกันอีกทีนะฮะโอเคครับ สวัสดีครับ